ทีนี้มาดูเบื้องลึกเบื้องหลังของ คำเตือนเรียกแบบนี้แล้วกันของปปชกันหน่อยนะครับว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรอันนี้เองเนี่ยก็เป็นไปตามกฎหมายนะครับเพราะว่าปปชเขาใช้อาศัยอำนาจตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีหกสิบเอ็ดในมาตราสามสิบห้ากับการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วมีมติเห็นชอบส่งผลการศึกษาป้องกันการทุจริตกับนโยบายของรัฐบาลเนี่ยในเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ตตอนนั้นเนี่ยที่ออกมาในตอนแรกก็คือเรื่องของเอ่อข้อเสนอของคุณสุภาปิยจิตินะครับแต่ภาพอันนี้คือเรื่องของกนง
อืม อ่าเมื่อวาน
ที่เมื่อวานนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เขา คุยกันถกกันแล้วมันเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราจับตากันที่เราเล่ากันไปจำได้ไหม
ว่าเขาจะลดหรือเขาจะคง
คงไว้ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดมันสอดคล้องกันนะครับในมุมหนึ่งรัฐบาลเองกดดันกนงไปใช่ไหมฮะว่าอยากจะให้ลด แต่กลายเป็นว่า กนงเมื่อวานนี้มีมติห้าต่อสองให้คงไว้
แต่ถือว่าเสียงแตกนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าแต่ถ้าเมื่อวานปุ๊บกนงลดเนี่ยมันก็ทำให้รัฐบาลทำงานง่ายแต่เผอิญว่าเขายังคงไว้
อืม ใช่คือนักวิชาการหลายท่านเมื่อวานนี้ตอนที่เข้า Biz Insight อะครับเขาก็มองว่านี่คือทางประนีประนอมของกนงระหว่างรัฐบาลกับแบงก์ชาติเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ ใช่แต่คนในแบงก์ชาติก็ยังเชื่อว่า
เออ
ไม่อยากจะรวมดิจิทัลวอลเล็ตไปจนต้องมาลดดอกเบี้ย
อืมอืมอืม
เพราะเพราะยังไม่ได้รู้สึกว่าดิจิทัลวอลเล็ตจะช่วยกระตุ้นได้มากขนาดนั้น
ใช่เนี่ยนะครับอันนั้นก็เรื่องหนึ่งที่เป็นอีกด่านหนึ่งในเรื่องของด้านการเงินใช่ไหมฮะที่จับตากันที่ประชุมของกนงแต่ทีนี้ไปโฟกัสของปปชกันหน่อยอย่างที่บอกไปอะครับที่เมื่อวานนี้มีข้อเสนอแนะกันมาเนี่ย มันเป็นไปตามข้อกฎหมายที่ปปชเขามีอำนาจหน้าที่ในการทำได้นะครับแล้วก่อนหน้าที่เราเล่ากันไปก็คือมันมีข้อเสนอแนะของคุณสุภาที่หลุดออกมาซึ่งคุณสุภาเองเนี่ยเป็นกรรมการปปชที่กำลังจะเกษียณอายุเนี่ยนะครับแล้วเป็นประธานด้วยหลังจากศึกษามาหลายเดือนรับฟังความคิดเห็นจากฝ่ายรัฐบาลนักวิชาการผู้แทนธนาคารแห่งประเทศไทยเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องสรุปท้ายแล้วก็คือเคาะบทสรุปลักษณะมาว่าอาจจะซ้ำรอยโครงการจำนำข้าวในประเด็นสุ่มเสี่ยงการเกิดการทุจริตเชิงนโยบายเกิดขึ้นได้โดยร่างผลการศึกษาในชั้นคณะกรรมการศึกษามีถ้อยความค่อนข้างรุนแรงวิพากษ์วิจารณ์นโยบายนี้อย่างหนักนะครับก็ส่งผลทำให้บิ๊กเนมรัฐบาลหลายคนไม่พอใจอย่างมากแล้วก็มองว่าปปชกำลังขัดขวางโครงการนี้อย่างไรก็ดีครับพอคณะกรรมการศึกษาส่งร่างผลการศึกษาไปยังที่ประชุมคณะกรรมการปปชชุดใหญ่ได้มีการปรับปรุงถ้อยคำให้ดูซอฟต์ลงแต่ถ้าไปดูเนื้อในเนี่ยความหมายก็มองกันว่าเหมือนเดิมครับเพื่อหวังลดแรงเสียดทานจากสังคมแล้วก็รัฐบาลด้วยเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าในร่างผลการศึกษาของคณะกรรมการศึกษาโดยเฉพาะชุดของคุณสุภาที่นั่งหัวโต๊ะเนี่ยมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างขัดแย้งกับรัฐบาลเพื่อไทยพอสมควร
เขามีอดีตจำนำข้าวกันใช่ไหม
ใช่เนี่ยนะครับเพราะว่าสมัยนั้นเองคุณสุภาเป็นรองปลัดกระทรวงการคลังยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะประธานคณะอนุกรรมการปิดบัญชีโครงการจำนำข้าวแล้วก็เคยให้ความเห็นในโครงการรับจำนำข้าวว่ามีโอกาสและความเสี่ยงกับการทุจริตในทุกขั้นตอน
อืม
มีการเปิดเผยตัวเลขความเสียหายของโครงการนี้เบื้องต้นตอนนั้นกว่า สองแสนล้านบาทจนกระทั่งสุดท้ายคือถูกสั่งแขวนแล้วก็ถูกตรวจสอบด้วยนะครับนี่ก็เลยมองว่าเหตุผลสำคัญที่ร่างผลการศึกษาตอนแรกที่ออกมาเนี่ยโอ้ทำไมมันช่างดุเดือดรุนแรง ไฟเหลืองค่อนไปทางแดงอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับคณะกรรมการชุดใหญ่จึงจำเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขโดยคงความหมายเดิมแต่เพียงแค่ปรับเปลี่ยนถ้อยคำให้มันดูซอฟต์มากยิ่งขึ้นเท่านั้นอืม
ครับ อืมถ้าเปรียบเทียบสัญญาณเตือนจากปปชเป็นสัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะบางคนก็บอกมีปัญหาหรือเปล่าเอ๊ะมันกระพริบกระพริบอ่ะเดี๋ยวมันแดงเดี๋ยวมันเหลืองเดี๋ยวมันเขียว
แล้วแล้วคนจะไปเนี่ยก็ไม่รู้จะไปทางไหนถูกไหมจะจะพุ่งไปเต็มที่แบบไฟเขียวไปเลยก็กลัวจังเลย
ใช่ใช่ แต่ในมุมการเมืองเขาบอกว่าอ๋อมันไม่ได้ขัดข้องที่สัญญาณหรอก <laughs> มันไม่ได้ขัดข้องที่กระแสไฟที่จ่ายมา
ครับ
แต่เขากำหนดไว้แบบนั้นแหละ
อืมอืม
ก็คือเขาจะไม่ผ่อนให้มันเขียวมากนัก
อ่า
จนรัฐบาลเดินเดินงานง่ายแต่เขาก็จะไม่แดงมากนักจนรัฐบาลทำอะไรไม่ได้เลยแต่มันเป็นการดึงเอาไว้
อืมอืม ครับ อืม
เพื่อผูกขาในเรื่องใหญ่ๆที่รัฐบาลอยากทำ
อืม
จะได้เดินไปด้วยความระมัดระวังแล้วยังให้ความสำคัญกับผู้มีอำนาจในอีกฝ่ายหนึ่งบ้าง
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราเคยพูดไปแล้วว่าปปชถ้าปปชจะขยับมีสัญญาณจากปพี่ใหญ่
อืม อืม
ที่จะส่งมาให้ปปชขยับแต่ทำไมปปชถึงไฟเขียวไม่เต็มที่ก็เพราะว่าเขาต้องการจะผูกขาเรื่องนี้เอาไว้เหมือนกัน